สวัสดีค่ะ น้องหญิงอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อันนี้กำลังจะเข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ เราเดินทางมาจากอำเภอยางตลาดนะคะ เข้ากาฬสินธุ์ค่ะ แล้วก็ตรงไปค่ะ นี่โรงแรมริมเปล่า อยู่ฝั่งขวามือเคยผ่านละทางหนึ่ง เคยพักครั้งหนึ่ง เดินไกลมาก ทำบัตรผู้สูงอายุได้เมื่อไหร่ นี่นะคะก็สิเขาเมืองค่ะ นี่นะคะ เข้าเมืองค่ะ นี่เมืองเพิ่นก็สิขับรถอย่างไรจักหน่อยนะคะ อาจจะขับรถยากหน่อย อุ้ย กดทราบเหรอ น้องหญิงก็ขับรถไปเรื่อยๆค่ะ เข้ามาในตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อันนี้เทศกาลกินเจโรงแรมอภิสรัม แล้วก็อะไรเนี่ย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ยังไม่ถึงเทศกาลกินเจนะคะ ดิฉันคิดว่าเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ออกซ้ายไปทางนี้นะคะ นี่เราจะออกซ้ายไปทางนี้ เพื่อที่จะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะพอเมืองเพิ่นนะคะหันหน้าไปทางพุทธค่ะ สาธุสาธุสาธุโอ้โห พันธุ์ไทยอเมซอนอยู่ติดกันเลย เลือกเลยค่ะ จะนั่งตรงไหน นี่นะคะ เมืองกาฬสินธุ์ค่ะ เป็นเมืองที่ขับรถงงค่ะ วงเวียนเพิ่นงงไปไกลตัดแตกค่ะ สี่แยกห้าแยกหกแยก งงค่ะ แต่สำหรับคนมาบ่อยก็ปกตินะคะ อันนี้คือโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ค่ะ ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือเป็นไปรษณีย์นะคะ วันนี้วันเสาร์ ตรงค่ะ นี่นะคะ ข้างขวาเป็นศาลากลางค่ะ วันละจัดงานนะคะศาลากลางจังหวัด ดิฉันก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆ อันนี้เมืองกาฬสินธุ์ค่ะ กาฬสินธุ์อันนี้โรงพยาบาลยาวมาถึงนี่เลยนะ โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ค่ะ ดิฉันก็เสียเลี้ยวซ้ายนี่วงเวียนโปนลางสรินทรค่ะ โปงลางโปงลางนะคะ อันนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร เขาเรียกว่าโปงลางนะคะ เวลาตีระนาดเหมือนระนาดค่ะ นี่ค่ะว้าย ฝนยังสิมาตกเวลานี้คือค่ะ ฝนไม่เคยตกคือสิมาตกวันนี้เอ้า งงบ่แม่ ไม่ได้สร้าง ฝนไม่ตกหลายวันแล้วนะ แล้วทำไมวันนี้มาตกล่ะคะ อันนี้ตลาดกาฬสินธุ์ค่ะ นี่ฝั่งขวามือนี่เป็นตลาด นี่นะคะ อันนี้เป็นโต้รุ่งฝั่งขวามือนะคะ โต้รุ่งกาฬสินธุ์นะคะ ดิฉันก็เลยถ่ายบรรยากาศเมืองกาฬสินธุ์ในเมืองค่ะ ฝนพามาตกซ้ำมันนี้ จะเป็นก็สร้างค่ะ สโนคลิง อ๋อเขาเรียกว่าสโนคลิง ขอแนะนำ อะไรก็ไม่รู้ร้านไอศครีม ฝนตกค่ะ ฝนตกค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายบรรยากาศที่เมืองนะคะ โอเคค่ะน้องหญิงฝนตกแล้วบ่ถ่ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะ แล้วก็แดดเปรี้ยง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 ค่ะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงค่ะ ดิฉันก็ทำหน้าที่นะคะ ออกสายนะคะ สิบ่เข้าเมืองแล้วค่ะ เพราะว่าเฮาเข้าเมือง เนาะ แล้วก็ตรงไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์การค้านะคะ ศูนย์การค้า แล้วก็ตรงไปทางกสิไปเอ่อทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ ตรงไปค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศที่เมืองค่ะคุณแม่ เราจะไปร้อยเอ็ดนะคะ กลับคืนสู่จังหวัดร้อยเอ็ดอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ออกสายไปจ้า เราจะออกซ้ายไป หลังจากนั้นดิฉันก็ ตรงไปค่ะ ตรงไปค่ะ อุ้ย พอดีเลย นี่นะคะ ตรงไปเรื่อยๆ นี่ยังเป็นตัวเมืองกาฬสินธุ์อีกเหมือนเดิมนะคะ อ๋อ เอาที่นี่ก็ได้นะ เออ ฉลาดกว่าเนอะ เนี่ย ก็จะไม่เจอตรงนี้เลยเห็นปะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนว่านโอ้วันนี้ตลาด ตลาดกาฬสินธุ์ตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดกาฬสินธุ์นะคะ ของถมของถมแต่ว่าฝนตกเนี่ยก็สิยากเติบพี่ได้แม่ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ ฝั่งขวามือไปโรงเรียนยอซาฟกาฬสินธุ์นะคะ ยอซาฟกาฬสินธุ์อันนี้จะเป็นปั๊มบางจาก แล้วข้างหน้าก็จะเป็นเอ่อ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ แล้วก็ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะก็มีสองที่นะคะ วิทยาเขตนามหนองมนค่ะเอ้ยนามนสิ วิทยาเขตนามนแล้วก็อำเภอเมืองค่ะ มีสองที่หาบรรยากาศในตัวเมืองกาฬสินธุ์ในเมืองค่ะ ตัวเมืองกาฬสินธุ์ให้ดูนะคะ บิ๊กซีใหญ่มากป้ายค่ะเริ่มเทิมเลย แค่ป้ายเขาก็กินขาดแล้วนะ แค่ป้ายเขาก็กินขาดแล้วนะคะ ดิฉันก็ขับรถตรงไปอะ นี่ค่ะ อันนี้มหาลัยกาฬสินธุ์อยู่ฝั่งขวา ฝั่งขวามือ เริ่มเริ่มเริ่มหนาวแล้วเมื่อกี้ร้อน นี่ค่ะก็จะมีตลาดอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ มีเซเว่น เซเว่นอยู่ฝั่งตรงข้ามมหาลัยค่ะ แล้วจะมีหอพงหอผักอันนี้จะเป็นแมคโคร แมคโครกาฬสินธุ์มหาลัยยาวไปมากยาวเยอะเลยยาวไปถึงนู้น นี่แมคโครกาฬสินธุ์ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มออกนอกเมืองถ้าตรงไปไปอำเภอสมเด็จนะคะ ถ้าตรงไปไปอำเภอสมเด็จค่ะ นี่ค่ะ แล้วกาฬสินธุ์ก็ ยาวไปจนถึงสุดกำแพงนี้นะคะ ยาวมาตั้งแต่พูดก่อนหอบิ๊กซี ยาวมาเลยมหาลัยใหญ่มาก หลังจากนั้นเราจะเจอแยกอันนี้ก็ทำทางแยกใหม่ ใส่วงวงเลี่ยงเมืองเป็นวงกลมแล้ว อ้อมเมืองไปเลยจากงบประมาณเยอะ ทำไปเถอะจ้ะ นี่นะคะ ร้อยเอ็ดโอ้ใกล้เติบไปเด้อห้าสิบสองกิโลนะจ๊ะแม่ ห้าสิบสองกิโล ไกลเติบนะคะ ดิฉันก็ ขับรถไปค่ะ อันนี้ก็สายเหลืองเมืองนะ ก็จะมีสายเหลืองเมืองเก่าสายเหลืองเมืองใหม่ค่ะ อืมอืม แล้วก็พอมาด้วยทางต่างระดับนะคะ วันนี้ฮากสิโอ้ก็ถนนก็ปิดเหรอ ถนนก็ปิดแล้วก็เติมน้ำมันไปเลยจ้ะ นี่นะคะฝั่งขวามือไทยวัสดุจ้า ไทยวัสดุถ้าถนนก็ปิด เราก็ทำหน้าที่เติมน้ำมันโอ้ทางก็ไปไกลเลยนะ ก็ทำทางได้ไกลเลยนะ อันนี้ถนนนี้ไปไหนไม่รู้นะ ก็ทำทางได้ไกลดิฉันก็จะทำหน้าที่เติมน้ำมันนะคะ อะไรดีคะ อุ้ยเขาขายอะไรอ่ะ ทุเรียนเหรอหรืออะไร หมอนทองหมอนทองยังไม่น่ามี ไม่น่ามีนะ เติมน้ำมันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินทางต่อค่ะ ลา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  รับฟรีการ์ดบ่จ้า
รับอยู่ครับทะเบียนตรงไหมครับ
ดิตรงดีเซลเต็มถัง สี่หนึ่งเก้าห้าหกค่ะ เติมน้ำมันก่อนนะคะ รอสักครู่ค่ะ เรดรูดบัสอยู่ค่ะ และแล้วดิฉันก็ รีบไปทันทีค่ะ ฝ่าวสี่หนึ่งเก้า ห้าหกสี่หนึ่ง ค่ะนะคะ เรียบร้อยจะดิฉันกะเก็บบงเก็บบัตรให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเดินทางต่อค่ะ เดินทางไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะยังอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ เมืองกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำเออแต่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  ยูเทิร์นเหรออีกไกลนะคะ โคตรไกลเลยเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นที่เติมน้ำมันแล้วไง เราก็ไปยูเทิร์นอีกโคตรไกลอ่ะ น้องหญิงเดินทางกาฬสินธุ์จบเพียงแค่นี้นะคะ ในเมืองกาฬสินธุ์ถ่ายดูบรรยากาศในเมืองค่ะและหลังจากนั้นเราจะไปดู เราจะเดินทางไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะกาฬสินธุ์ไปร้อยเอ็ดไปเสร็จไหนแน่เดี๋ยวจะพาไปเมืองนะคะ ไปแล้วค่ะ